ขนาดในแสงในสียังแพรวพราววิบวับออกมาเลยนะคะ มีคนพบเห็นสาวแซ่บคนหนึ่งแถวทองหล่อค่ะ โอ้โห ใครไปเที่ยวทองหล่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะ เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ โอ้โห แซ่บฟาดมาก แม่สาวคนที่ยักไหล่ละค่ะ เรียกว่าสายไม่มียั้งเลยนะคะ lisa วัย teen ต้องแบบนี้นะ ตอนนี้ได้ใช้ชีวิตแบบว่า happy มีความสุขมากๆอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเมาส์ต่อมาดูก่อนนะ แอดว่าน้องลิสเนี่ยคนขวาใช่ไหม จะเห็นว่าผมน้องเนี่ยก็จะเลยบ่ามานิดนึง เอ้ย แล้วก็เหมือนแบบเปิดหลังแบบนี้เซ็กซี่มากนะคะ แล้วก็คนข้างๆน้องเลยเนี่ยผมยาวเลย อันนี้ผมยาวมาเกือบถึงเอวเลย แล้วก็เสื้อเปิดหลังเหมือนกัน น่าจะนัดกันแต่งตัวนะ เป็นดูโออะไรแบบนี้ ก็คือน่าจะเป็นเดียน่านะคะ นางเอกคนสวยนั่นเองนะ พี่เดียน่าของน้องนะคะ แล้วก็ถ้าเดาไม่ผิดนะ ซ้ายมือข้างเดียน่าอีกที เพราะว่าแอดเหมือนเห็นมุมหน้าข้างๆอ่ะ แต่ก็ไม่แม่นยำเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมืดเหลือเกินนะ น่าจะเป็นอลิสนะคะ แต่ที่แน่ๆคืออลิสอยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งโดดเด่นมากนะทุกคน มองตรงไปค่ะบนจอ คิดว่าเป็นภาพอลิสกับแฟนหนุ่มนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยแบบมี Happy Anniversary หรือเปล่า มาฉลองให้กับอลิสไหมหรือยังไงนะคะ ใครเคยไปเที่ยวที่นี่บอกแอดหน่อยว่า เอ้ย มันจะสามารถเอาภาพขึ้นจอได้ในโอกาสอะไรบ้าง หรือว่าแบบสามารถเซอร์ไพรส์กันได้เหมือนอารมณ์เซอร์ไพรส์วันเกิดแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็ที่นี่เป็นค็อกเทลบาร์สุดหรูนะคะ ก็คือแบบสวยๆเลย เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์เรื่องดังเนาะที่เป็นแบบขบวนรถไฟอะไรแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่านี่มันเป็นแบบขบวนยามค่ำคืนที่จะ drink แล้วก็พาไปสู่สีสันนะคะ ซึ่งน้องลิสเนี่ยคือแบบคนที่ชูไม้ชูมือคือแซ่บมากนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ากำลังแซวพี่อลิสอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามีภาพเหมือนแบบขึ้นครบรอบอะไรประมาณนี้นะ คือไม่แน่ใจเหมือนกันแต่บอกเลยว่า lisa ที่ไทยก็คือ fierce มากนะ ฟาดสุดๆนะคะ แล้วก็เหมือนน้องเนี่ยได้ใช้ชีวิตในช่วงวัยรุ่นที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เลยนะ ก็คือจะเห็นหลังจากที่ไปพวกเทศกาลดนตรีระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ และหลังจากนั้นก็จะมีเวลาไปเที่ยวเยือนเวทีนั้นนี้นิดหน่อยอะแต่ท้ายที่สุดมันก็คือการทำงานอยู่ดีนะทุกคน แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปแล้วหรือเปล่านะสำหรับการทำงานในช่วงชีวิตหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย แล้วก็รอที่จะแบบก้าวต่อไปเนาะซึ่งน้องก็คงรู้แหละ <laughs> ว่าน้องตัดสินใจอะไรลงไปนะ เพียงแต่เราเนี่ยแหละนะคะที่รอลุ้นจริงๆ ของน้องขึ้นขบวนรถไฟเนี่ยของเราก็รถไฟค่ะแต่รถไฟเหาะนะคะลุ้นเหลือเกินว่าสรุปเนี่ย YG จะมีวันแถลงไหม หรือเราจะแค่ฝันไปเท่านั้นนะคะบรรยากาศกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ทุกคนก็ยังรออยู่นะ เออแอดขำคำหนึ่งนะมีแบบส่งของให้แฟนเพจเนาะแล้วก็เรียกว่าอาจจะช้าไปหน่อยอะไรเงี้ยก็ขอโทษขอโพยกันไปแฟนเพจบอกว่าไม่เป็นไรครับแอดไวกว่ารอ YG แถลงอีกว่าสรุปแบ็คพิงเป็นยังไง <laughs> โอ้โห สะเทือนใจจริง ๆ นะทุกคน แต่ว่านี่มันก็เรื่องจริงนะคะอ่ะพวกเรารอกันต่อไปค่ะ อย่างนี้แสดงว่าน้องลิสยังอยู่ที่ไทยหรือเปล่า หรือว่าน้องแอบบินกลับแล้วนะ เพราะว่าตอนขามานี่ก็มาแบบชวาบมาก ไม่รู้มาเจ็ตส่วนตัวหรือเปล่า ถ้ากลับแบบ private อีกเราก็อาจจะไม่รู้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ายังไงขึ้นเครื่องแบบว่า รวมกับพลเมืองประชาชนทั่วไปเนี่ย ยังไงต้องมีภาพออกมาแน่ ๆ นะคะ บอกแอดหน่อยเมื่อคืนใครไปแบบแซบๆนะ ไปเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อบอกหน่อยเนาะว่าเจอน้องลิสบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะวันนี้ไปละค่ะทุกคน ฝันดีค่ะ